ตัวนี้เป็นรุ่น 30 ปีนะฮะ หลายคนพูดว่างานเก่าเสียงดีกว่า งานเก่าก็คือไม่ใช่รุ่น 30 ปี เป็นรุ่นงานเก่าเก็บเลย เป็นรุ่นที่ไม่ใช่โลโก้ 30 ปีอย่างเงี้ย ที่ไม่ใช่โลโก้อย่างนี้ด้วย โลโก้เขาจะเป็นมีธงชาติมาด้วยนะฮะ ไอ้รุ่นงานเก่าเขาว่าเสียงดีกว่า ผมฟังดูแล้วนะครับ แล้วผมก็รื้อดูวงจรดูแล้วเนี่ย ผมอยากจะบอกว่ามันคือวงจรเดียวกันนะฮะ รุ่น 30 ปีกับรุ่นตัวงานเก่าเก็บเนี่ย มันคือวงจรเดียวกันนะฮะ ไม่รู้ว่าท่านเปรียบเทียบยังไงว่าตัวนั้นเสียงดีกว่า ผมมาไล่ค่า C ค่า R ดูแล้วมันคือค่าเดียวกันหมดเลยนะฮะ มันคือ C มันก็คือค่าเดียวกันนะเสียงมันจะดีกว่ากันได้ไง เสียงมันเสียงเดียวกันนะฮะ ไม่มีตัวไหนเด่นกว่าใครนะฮะ แต่มันมีข้อแตกต่างอย่างหนึ่งก็คือว่ารุ่นงานเก่าเก็บกับรุ่น 30 ปีอะรุ่น 30 ปีอะเบสและเสียงกลางเนี่ยจะแรงกว่างานเก่า เพราะว่า gain ขยายเขาใส่มา 5.2 เท่านะครับ ไอ้รุ่นงานเก่าเก็บอะ gain ขยายเขาใส่มา 3 เท่านะฮะ ตัวนั้นกลางจะเบานิดนึงนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาใส่มา 5.2 เท่านะครับ กลางแรงกว่านะครับผม ข้อแตกต่างระหว่างงานเก่าเก็บกับตัว 30 ปีเนี่ยต่างกันแค่ สัญญาณ output ขาออกเฉยๆนะฮะ ส่วนนอกนั้นนะเหมือนกันหมด เขาว่าเสียงดีกว่า ผมฟังดูแล้วไม่เป็นความจริงนะฮะ เสียงเหมือนกันเลยนะฮะ ท่านลองฟังดูดีๆ ผมลองเอา scope จับสัญญาณดูแล้วนะ หมุนดูแต่ละปุ่มนะ คือเท่ากันหมดครับผม ไม่รู้ว่าท่านคิดกันยังไงว่างานเก่าเสียงดีกว่านะครับ มันคืออะไหล่ part เดียวกันเลยนะ วงจรเดียวกันด้วย ต่างกันแค่ gain ขยายอย่างเดียว แล้วก็ C capping นะครับ C capping เดี๋ยวผมจะรื้อให้ดูในคลิปถัดไปนะฮะ C coupling เนี่ย ของงาน 30 ปีเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็คือมาจากจีนเลย แล้วก็งานเก่าเก็บนะครับ ตัวที่ไม่ใช่ 30 ปีไอ C capping เขาอะจะเป็นของ Elna นะครับ เป็นของที่มีคุณภาพกว่า ต่างกันแค่นี้ครับผม ไหนๆผมก็พูดถึงเรื่องฮาร์ดแวร์แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะขอพูดของตัวงานเก่าเก็บกับตัว 30 ปีเลยนะฮะ ข้อแตกต่างของมันนะครับก็คือ C capping ครับผมเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น C input แล้วก็ C output นะครับ ของตัว 30 ปีเนี่ยก็จะเป็นตัวสีเขียวแบบนี้นะฮะ ก็คือมาจากจีนนั่นแหละนะครับ มาจากจีนเลยนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวประมาณนี้นะ ส่วนของงานเก่าเก็บล่ะ ของเก่าเนี่ยมันจะเป็น C capping มันจะเป็นของ Elna นะครับ จะเป็นตัวสีดำนะ C output ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นของ Elna นะครับ จะเป็นตัวสีดำคือคุณภาพดีกว่าแน่นอน ซึ่ง C ของ Elna นะครับจะมีคุณภาพที่ดีกว่า แล้วก็ chipset นะครับของตัวงานเก่าเก็บเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ Texas นะ จะเป็นยี่ห้อ Texas นะครับ เป็นเบอร์ TL 072 เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นยี่ห้อของ Texas นะ ส่วนตัวเนี้ยเป็นของยี่ห้อ ST นะครับ แน่นอนแหละครับ chipset ของ ST เนี่ยแรงแน่นอนอยู่แล้ว